สวัสดีค่ะทุกๆคนทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาทุกๆคนไปวาดรูปกันนะคะ ไปวาดรูปนกกันนะคะรูปนก หัวขวัญนะคะในลักษณะของนกหัวขวัญเราบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่นี่เรียกว่า Specht นะคะ Der Specht นะคะ สีของเขาก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือภาพจริงๆนะคะ เราก็จะมาระบายสีด้วยสีอะคริลิกนะคะ ซึ่ง ลักษณะ ฟอร์มของเขารูปแบบร่างกายของเขาที่ฉันได้ ร่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ดินสอฮากับดินสอ ฮาบีนะคะในการร่างนะคะฮาบีก็จะเข้มกว่านะคะฮาก็จะ จางๆหน่อย ถ้าเราร่างตอนแรกเนี่ย เขาก็จะลบง่ายหน่อยถ้าเรา ร่างผิดนะคะ หลังจากที่เราร่างเสร็จฮาดินสอฮาเสร็จแล้วนะคะ ตามดินสอเขียนของเราเนี่ยนะคะ แต่ว่าจะจางกว่าฮาบีหน่อย เราก็ใช้ฮาบีทับนะคะ จะได้ดู ชัดมากขึ้นนะคะ ชัดเจนมากขึ้น วันนี้เราจะใช้สีอะคริลิกนะคะ ก็คือ สีขาวนะคะ สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีดำนะคะ จะใช้สีสี แล้วก็น้ำนะคะสำหรับล้างพู่กันสำหรับซับสีนะคะ แล้วก็ผสมสีด้วยนะคะ แล้วก็กระดาษซับสีนะคะ พู่กันเราก็จะใช้เบอร์ประมาณขนาดนี้นะคะ เป็นเบอร์4นะคะ สีดำเบอร์4ส่วนสีน้ำเงิน เบอร์ อะไรก็ไม่ทราบก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นสี ดำๆออกน้ำเงินหน่อยนะคะดำๆกราวๆเดี๋ยวเราจะมาผสมแบบ ผสมสี ขาวไปด้วยนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินไปด้วยหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะให้สีเขาออก เป็น น้ำเงินน้ำเงินดำ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ด ของเขา เดี๋ยวตอนท้ายเรา มา ลบออกเรามาใช้สีขาวทับก็ได้นะคะ ช่วงนี้เราจะทาไปให้หมดซะก่อน ช่วงสีดำช่วงที่เป็นสีดำของเขาเราจะทาไปให้หมดนะคะ ตรงไหนที่เป็นสีดำ ส่วนหัว ปากเขาจะคมมากนะคะ เราจะต้องใช้ พู่กันแบบชนิดบางๆ เราจะทำ ปากของพู่กันเนี่ยให้บางๆนะคะ โดยการ รีดกับกระดาษอย่างนี้นะคะกับจานสี นะคะแล้วก็จะได้เป็นแบบบางๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แตะสี ไปนิดนึงนะคะ ปากเขาก็จะคมนะคะ นกหัวขวาน ลักษณะของนกหัวขวาน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ปีกที่เป็นสีขาวนะคะ เป็นเกล็ด อันนี้เราถ้าเป็นสีขาวอย่างนี้เราจะละไว้เลยนะคะ จะละ เราจะทาเฉพาะแถบ ช่วงเป็น เส้นของ ปีก นอกนั้นเราก็จะละไว้เลย ส่วนอันนี้คือ เล็บ ช่วงเล็บแหลมๆของเขาช่วงนี้เราก็ จะใช้สีดำ เล็บก็จะออกแหลมๆ ส่วน อันนี้เป็นขอนไม้ที่เขาเกาะนะคะ สีจะออก น้ำตาลน้ำตาล สีน้ำตาลนี่เราจะใช้สีแดงนะคะ สีแดงกับสีเหลืองผสมกัน จะเป็นสีน้ำตาล จะเป็นสี น้ำตาลส้มๆนะคะ ผสมสีขาวไปหน่อยนึงนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีดำไปหน่อยนึง นะคะ จะออก ผสมพยายามผสมสีให้มากๆนะคะ เรา จะได้รู้จักสีมากขึ้น อันนี้เป็นช่วง ขอนไม้นะคะ สีเล็บของเขาก็เป็นสีจะใช้ น้ำเพิ่มมาหน่อย ถ้าสีข้นเกินไปเราก็ใช้น้ำ นะคะ ในการช่วย ต้องล้างพู่กันบ่อยๆด้วยนะคะ เพราะว่า พู่กันเราจะจับสี เราจะได้สีที่สะอาดในการทานะคะ พู่กันนี่จะจับสีไว้เยอะ เราต้องพยายามล้างบ่อยๆ ช่วงขอนไม้เราก็ระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปโดนเล็บเขา เพราะเดี๋ยวเราจะทาเล็บเท้าของเขานะคะ เล็บ ของเขา หรือตีนนะคะทาเล็บตีนเล็บเท้าของเขา จะเป็นสีออกน้ำตาล เพิ่มน้ำตาลไปหน่อย สีคล้ายๆขอนไม้นะคะ แต่ว่าจะเข้มไปหน่อยหนึ่ง จะออกเข้มๆ ดำๆ ก็ต้องผสมกันอีก ก็ลองดูนะคะว่าสีอะไรจะเหมาะ เพราะว่าสีที่เราผสมเนี่ย จะเป็นแม่สีทั้งหมดนะคะ แม่สีนี่จะ คือสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดงเนี่ยนะคะ เขาจะเป็น ได้ทุกสีนะคะ เป็นหลายสี หลายสีมาก สีก็จะเหมือน ขอนไม้หน่อยนึง ช่วงนี้ก็จะเป็นสีแดงก็ทาไปเลย ช่วงนี้ก็จะผสมหน่อยสีเหลืองหน่อยสี ส้มๆหน่อยนะคะ จางๆแล้วก็ พยายาม ล้างพู่กัน แต่ช่วงนี้ก็จะเป็น ยังคงเป็นสีขาวอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะเหลือ ตาของเขานี่เราจะเหลือสีขาวๆไว้หน่อยนึง ช่วงนี้จะมาทาตาของเขาเลย นะคะ ต้องระวังหน่อย เพราะช่วงข้างบนยังจะเป็น สีดำอยู่ ช่วงนี้ยังเป็นขอนไม้โผล่มาหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะใช้ ปากกาฝ้ายลายนะ ปากกา ที่เป็นหัวเล็กๆนะคะ ร่างเท้าของเขา อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ตอนสุดท้ายในช่วงสุดท้ายนะคะ เพื่อที่ว่า เราจะได้เห็นรอยได้ชัดนะคะ เพราะว่าดิฉันยังไม่ได้ ร่างปากกา ฝ้ายลายเนาะ ถ้าเป็นดินสอเนี่ยถ้าเราทับ ระบายสีไปมันจะมองไม่ค่อยเห็น นะคะ ในลักษณะลายของเขา เพราะนั้นเราต้อง มาร่างทับอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราจะมาทา ภาพพื้นหลัง นะคะ พื้นหลังของเขาเราจะใช้ เป็นสักสีเหลือง ซะส่วนใหญ่ นะคะ อาจจะมีสีอื่นติดไปบ้าง นะคะ ก็คือสีที่ติดอยู่กับพู่กันเป็นได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร เรามาทำสี ภาพ ข้างหลังของเขานะคะ ก็วาดพอประมาณนะคะ ภาพพื้นหลังเพื่อที่จะให้ ภาพของเราเนี่ยดู มีชีวิตชีวานะคะ มีสีสันดูโดดเด่นแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบ ตัดกันนะคะ ตัดกับ ที่อยู่ของนกที่เกาะของนกนะคะ เป็นธรรมชาติของเขา นะคะ คือ เหมือนกับตอนที่เราไปถ่ายรูป เวลาที่เราไปถ่ายรูปนกมาเนี่ยจะมีพื้นข้างหลังนะคะ หรือว่ารูปภาพที่เราไปถ่ายมาเนี่ย จะมีพื้นข้างหลัง นะคะ จะสีแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศ สภาพอากาศของนกที่เขาเกาะนะคะ ช่วงนี้จะทำให้เราเห็นขอนไม้มากขึ้นนะคะ จะสังเกตเห็น ถ้าเราวาดพื้นหลังของเขานะคะ ว่า Hintergrund นะคะ จะทำให้เราเห็นเขามากขึ้นนะคะ เพื่อให้สีของเราได้แห้งเร็วนะคะ เราจะใช้โฟนเป่า ก็โฟนเป่าผมเราเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา ชัดเทียด นะคะมา ร่างด้วยปากกา นะคะฝ้ายลายเนี่ยเบอร์ 0.4 นะคะ ร่างเพิ่มอีก ดิฉันจะร่างให้เห็นพอประมาณนะคะ คือส่วนเท้าของเขาอย่างนี้นะคะ จะเป็นลาย นะคะ นี่คือส่วนเท้าของเขานะคะ อันนี้ก็คือขอนไม้ที่เขา ต้นไม้ที่เขาเกาะอยู่นะคะ กิ่งไม้ ลักษณะกิ่งไม้ที่เขาเกาะอยู่ ก็จะใช้ปากกานะคะ ร่างให้เป็นสัดส่วน แล้วภาพเราก็จะดูชัดมากขึ้นนะคะ เป็นรูปของเขามากขึ้น เราก็ดูนะคะว่าส่วนไหนที่เราจะร่าง ก็เสร็จนะคะ เป็นอันว่าเสร็จ เราจะได้นกหัวขวานนะคะ ที่วาดด้วยสีอะคริลิกนะคะ หรือว่าสีอะครู Acrylmalerei นะคะ สำหรับการวาดภาพนกในวันนี้นะคะ ก็ด้วยสีอะคริลิก หรือว่าสีอะครูภาษาเยอรมันนะคะ ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการวาดตามนะคะ นอนหลับฝันดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Tschüss.